ส่วน Flow วายุภักษ์นะครับ หลังจากอันนี้เราก็เทรดมาวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ วันทำการที่เทรดทั้งหมดก็ ห้า วันนะครับ ก็ถ้ามาดู Flow ของนักลงทุนสถาบันสุทธิเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ ก็เฉลี่ยต่อวันก็คือเป็น Net Buy สัก สามพัน กว่าล้าน อันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นเงินวายุภักษ์ เพราะว่าซื้อต่อเนื่องชัดเจนเลยนะครับ
อืม
แต่ช่วงที่ผ่านมาคนที่ขายของให้เนี่ยก็จะเป็นนักลงทุนต่างชาติชัดเจนเลยนะครับ ส่วนใหญ่ประมาณสัก หมื่นสองพัน ล้านนะครับ ที่ขายให้กับวายุภักษ์ แต่ไม่อยากจะนึกภาพนะครับ สมมุติถ้าไม่มีวายุภักษ์เนี่ยผมว่าเซ็ตอาจจะอยู่ พันสี่ร้อย แล้วก็ได้นะ อันนี้ก็อาจจะสะท้อนว่าคือวายุภักษ์เข้ามาช่วย แอบสอบ
อืม
แอบสอบหุ้นให้มันไม่ลง แต่ถามว่ามันเป็นลักษณะภาพของการดันหุ้นไหม ก็คงไม่ได้เหมือนตอนแรกที่ทุกคนมอง เพราะว่า
อืม
ทุกคนเนี่ย พอประกาศว่าวายุภักษ์มาเนี่ย ความเชื่อมาก่อนแล้ว ทุกคนดันหุ้นกันเองเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
แต่พอวายุภักษ์เข้าซื้อจริงๆ กลายเป็นว่าไม่ได้เป็นลักษณะดันหุ้น แต่เป็นเรื่องของการพยุงหุ้นซะมากกว่าครับ
ใช่เพราะวันแรกที่ที่เริ่มวันที่หนึ่งที่เงินเข้าแล้วก็เงินไปกองอยู่ที่พันธบัตรเนี่ยตอนแรกเราก็แอบกังวลนิดนึงประมาณว่าเอ๊ะหรือว่าจะไม่ได้เรียกว่าเขาจะปรับสัดส่วนการถือหุ้นอะไรหรือเปล่าแต่ว่าพอภาพออกมาเริ่มชัดมากขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่า ก็จะน่าจะเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็คือพอหุ้นเริ่มลงก็จะเป็นเม็ดเงินวายุภักษ์เข้าไปช้อนซื้อช้อนซื้อ
ครับ
ก็มองว่าไอ้ตอนที่ตอนที่เขาเทรดวันแรกเนี่ยมันมันเกินหนึ่งสี่ห้าศูนย์ไปมันเป็นจุดที่ เป็นจุดที่เหมือนกับ fundamental เองยังตามไม่ค่อยทันเนี่ยก็เขาก็เขาก็ชะลอการลงทุนซึ่งก็ซึ่งก็มองอย่างนี้ก็มองกลับไปก็คือเป็นผลดีเพราะว่าไม่ใช่ว่าเงินเข้ามาแล้วก็ เท่าไหร่ก็ซื้ออะไรประมาณนี้วันนั้นมันก็ทำให้เรียกว่าหุ้นมันพุ่งไปแล้วก็ไม่มี fundamental รองรับซึ่งสุดท้ายมันก็คงอยู่ยืนไม่ได้ประมาณนั้นเนี่ยพอเขาใช้วิธีการแบบนี้นี่ก็ดูแล้วน่าจะเป็นในเชิงบวกซะด้วยซ้ำว่าถึงแม้ว่าตลาดหุ้นอาจจะมีปัจจัยลบอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยก็จะมีกองหยุดกองวายุภักษ์ที่คอยยันไว้ว่าไม่ให้ตลาดผันผวนมากเกินไปประมาณนี้นะครับซึ่งก็ก็มองแล้วก็เป็นในเชิงบวกแหละแล้วก็ในตอนนี้อย่างน้อยไม่กี่วันเนี้ย net buy มา หนึ่งหมื่นหกพัน ซึ่งปกตินักลงทุนสถาบันเนี่ย net buy โดยเฉลี่ยก็หลักแค่หลักร้อยไม่กี่ร้อยต่อวันเท่านั้นเองนะครับนี่ก็ถือว่า
ใช่ครับ
activity เพิ่มขึ้นชัดเจนมากนะครับ
ก็สมมุติถ้าเขาเอาเข้าตลาดหุ้นสัก เก้าหมื่น ล้าน อะไรงี้แล้วกันนะครับผม
อืม
ก็ยังมี ก็ยัง ส น่าจะช่วยช้อนได้อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ
ใช่
อย่างน้อยก็สัปดาห์ สอง สัปดาห์ ถ้า Pace ของการซื้อยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ
ภาพนี้ถ้าลองช่วงแรกๆเนี่ยวายุเหมือนกับว่ากองทุนไทยซื้อเท่าไหร่ฝรั่งขายเท่านั้นแต่หลังๆก็จะเริ่มว่า ฝรั่งก็เริ่มขายน้อยลงเรื่อยๆอย่างที่เรียนนะครับตอนนี้ก็เจ็ดวันนี้ก็ net sell หนึ่งหมื่นสองพัน ขณะที่กองไทยก็คือซื้อ หนึ่งหมื่นหกพัน ก็แสดงว่าเริ่มสถาบันไทยก็คือเม็ดเงินเริ่มกินต่างชาติไปแล้วอันนี้ก็
อืม
ดูดูในเชิงเป็นเชิงบวกนะครับว่าต่างชาติเริ่มเริ่มเริ่มขายน้อยลงเนี่ยอันนี้ก็น่าทำให้ตลาดหุ้นเรา เรียกว่าโอกาสจะลงมันเริ่มน้อยลงละนะครับ
ครับ แล้วก็ถ้าดูเป็น flow เข้าตลาดพันธบัตรนะครับผม ก็ถ้าดูแบบวันเดียว ผมว่าใช้วิธีดูวันเดียวตามแถวด้านล่างน่าจะเหมาะกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าพอเม็ดเงินเข้าปุ๊บอะ
อืม
เขาจะซื้อวันแรกเลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าคำนวณแบบ ห้า วันโดยเฉลี่ยมันก็สะท้อนตัวเลขได้ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือเงินที่เข้าตัวตลาดพันธบัตรอาจจะเข้าไปแล้วสักประมาณสัก เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น ล้านนะครับ
อืม
สำหรับกองทุนวายุภักษ์ที่ระดมทุนไปได้ หนึ่งจุดห้า แสนล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินที่เข้าตลาดหุ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เต็มๆ หนึ่งจุดห้า แสนล้านขนาดนั้นนะครับผม แต่เชื่อว่าเมื่อกี้เราเห็นตัวเลขเขาทยอยซื้อเนี่ย ก็น่าจะยังมีเงินอยู่บนหน้าตักแหละที่พร้อมที่ทยอยซื้อหุ้นนะครับ
อืม
แต่เม็ดเงินเนี่ยก็แน่นอนนะส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะเข้าไปตราสารหนี้ แต่เฉลยกันอีกทีเนี่ยก็คือตอนปลายปีนะครับ เดี๋ยวมีรายงานประจำปีเนี่ยเขาจะต้องเปิดเผย portfolio ทั้งพอร์ต เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าสรุปเขาถือหุ้นเท่าไหร่กันแน่นะ
อืม
แล้วถือบอนด์เท่าไหร่กันแน่ ตัวของถ้าเกิดมาอันนั้นแรกสุดเนี่ยเราดู flow แบบเป็นทั้งตลาดนะครับ แต่ถ้าดู
อืม
flow เฉพาะหุ้นที่เขาถือเนี่ย แล้วก็ใช้วิธีการกะๆเอานะครับ เอ่อ ถ้าเกิดหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีการมูลค่าซื้อขายแต่ละวันเนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยเดือนที่แล้วนะครับ ก็อาจจะสะท้อนว่าพวกนี้เป็นตัวที่มีการเข้ามา ช้อนซื้อนะครับผม เอ่อ มี volume เยอะผิดปกตินะครับ ก็จะเป็น demand ส่วนเกิน อาจจะเกิดมาจาก เอ่อ วายุภักษ์เป็นหลักก็ได้นะครับ แต่แน่นอนว่าวิธีกะแบบเนี้ยมันก็อาจจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือมันอาจจะรวมต่างชาติเข้าไปด้วยก็ได้
อันนี้ต้องบอกว่าด้วย detail ที่ประกาศมันไม่ได้เป็น detail แบบเป็นรายกองรายอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยบางทีคือเห็นว่ากองไทยสถาบันไทยเนี่ยเป็น
ครับ
net buy สมมติกะไว้สมมติวันละ สามพัน กว่าล้านเนี่ยในขณะเดียวกันอาจจะมีคือในกองไทยมันไม่ใช่มีแค่กองวายุภักษ์มันมีกองทุนอื่นๆที่ลงทุนหุ้นไทยซึ่งอาจจะเป็นจังหวะที่ก็เป็น
ใช่ครับ
sentiment ในเชิงบวกที่วายุภักษ์เข้ามากองอื่นๆก็อาจจะมีการปรับพอร์ต
อืม
เข้าไปถือหุ้น
ขายทำกำไร
ถือหุ้นในตัวที่เก็งว่าวายุภักษ์จะเข้าไปซื้ออะไรแบบนี้ก็คือมีการปรับ ปรับบางส่วนด้วยทั้งเน็ตทั้งทั้งซื้อทั้งขายอะไรประมาณนี้แล้วอาจจะทำให้อย่างสมมติยกตัวอย่าง InTouch เงี้ยเราเห็น Net Buy เจ็ดพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเข้าไปที่วายุภักษ์ทั้งหมดนะครับมันอาจจะมีกองอื่นๆที่ลงทุนหุ้นไทยก็คือเข้าไปเสริมด้วยแหละประมาณว่าซื้อตามกันไปอะไรประมาณนี้ก็แต่ว่านี้ก็ให้ให้เห็นเทรนด์ละกันว่าจาก activity ที่เคยเกิดแบบสถาบันไทยอาจจะไม่ไม่ได้มี activity เยอะมากแต่เจ็ดวันนี้จะเห็นเลยว่าคึกคักขึ้นชัดเจนมากเงินใหม่เงินใหม่คงจะเป็นวายุภักษ์เป็นหลักนะครับแต่ว่ายังตอบไม่ได้ถึงขนาดที่ว่า net net แล้วเนี่ยเข้าจริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็เป็นการ
ครับ
สมมติฐานแล้วกันว่าโดยภาพเนี่ยน่าจะเป็นวายุภักษ์เป็นหลักนะครับ
อืม ครับ แต่ข้อสังเกตก็คือหุ้นในตัวที่เขาถืออยู่แล้วเนี่ย มันก็มี volume ซื้อขายเพิ่มขึ้นมาจริงๆนะครับเทียบกับเดือนที่แล้ว
อืมใช่
แล้วก็ตัวที่อยู่ในเซ็ตร้อยก็ด้วยเหมือนกัน เหมือนมี flow เม็ดเงินไหลเข้ามาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตัวที่ได้รับเม็ดเงินค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็จะเป็น InTouch นะครับ อันนี้ก็ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงขึ้นมาใกล้ๆร้อยบาทได้นะ
อืม
ก็ขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็ลดหลั่นตามนี้เลยนะครับ จะขอเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านช่วยโหวตนะครับสำหรับงาน ไอ เอ เอ Best Analyst Award ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ฝากโหวตทั้งทีมนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมของบล.ทิสโก้เราด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยังไงก็อยากจะขอฝากทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะโหวตนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ ตรงนี้ได้เลยนะครับ